เงียบๆนะลูกหลานตัวเล็กๆร้อนไหมล่ะ ฮะอดเอา ร้อนก็อดเอา อ่า อดใจได้เป็นพระ มีการมีงานมีพิธีกรรม บังคับเอาไว้ไม่ได้กลับบ้าน ก็ดีแล้วเนี่ย กิจกรรมพิธีกรรมต่างๆพวกเราก็ทำมา ตลอดถึงการบำเพ็ญขั้นสูงก็คือทำบุญ ทำสมาธิทำให้จิตสงบนั่นเรียกว่าทำบุญเราสวดพระพุทธมนต์ไม่ใช่ทำบุญนะ เป็นการสาธยายบทบาทคาถาของพระพุทธเจ้า รวมกันเรียกว่าสามัคคีวาจา สามัคคีกายพวกเราได้กราบสามัคคีวาจาพวกเราได้สวดพระพุทธมนต์ สามัคคีใจพวกเราได้ทำสมาธิ นั่นสมบูรณ์ทุกสามประการแล้วอันดับต่อไปสุดท้ายก็คือสามัคคี ฟังธรรม ฟังแล้วไปทำ ฟังคำเทศหรือคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งได้ปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้า ได้เห็น ได้รู้ ได้ดูได้รู้ได้เห็น แล้วนำมาบอกออกตนญาติโยมลูกหลาน ให้ได้รับทราบ ว่าการปฏิบัติธรรม ได้มายังไง ได้เห็นบุญเป็นมายังไงทำยังไงจึงได้เห็นบุญ นั่น นะ พวกเราพากันทำเมื่อกี้นี่ดูลมหายใจเข้าออก สงบตามคำของพุทธเจ้านะสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สี่นาทีห้านาทียังดีกว่าไม่ได้ทำเสียเลย และพวกเราเข้ามาจะไม่ได้ผิดศีลเพราะ เราเข้าวัดว่าไปวัดทำบุญ ถ้าพวกเราไม่ได้ทำบุญ พระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่พาทำบุญ ผิดศีล ไปวัดทำบุญก็ไม่พาทำบุญ นั่น ลูกหลานก็เลยหลงทางอีก เพราะพระไม่สอนให้ทำบุญ ไม่บอกให้ทำบุญ ทำบุญคืออาหารใจ นั่นทำทานคืออาหารกายเมื่อเช้านี่อาหารกายเป็นยังไง เราพวกเราได้ทำแล้วเมื่อเช้านี่อาหารกาย ตอนเย็นก็มาทำอาหารใจ นั่น ดูลมเข้าลมออกเป็นยังไง ใจละเอียดแล้วเห็นความสุขเพราะจิตสงบ ถ้าลูกหลานใจดีนิ่งดีสงบดีเห็นแต่ลมเข้าลมออกไม่มีรักไม่มีโลภ นั่นก็เป็นบุญนั่นแหละคำของพระพุทธเจ้าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีถ้าจิตสงบแล้วก็มีความสุขก็เจอความสุข เราอยากวุ่นวายก็ถอนสติออกมาดู นั่นเห็น ของเยอะๆก็อยากได้ เห็นเขารวยเยอะๆก็อยากรวย เห็นเขาแต่งตัวสวยงามก็เกิดความชอบใจ ไปแล้วที่นี่ไปทางโลกแล้ว ทำยังไงเราจึงจะสวยเนาะทำยังไงเราจึงจะรวยเนาะคิดไปแล้วที่นี่นั่นไปแล้วใจแตกแล้วหาวิธีอยากจะร่ำรวยหาวิธีอยากจะสวยงามมาเสริมกิเลสแล้ว นั่นแหละเรื่องทางโลกนั่นแหละเรื่องโลกนี่วุ่นวาย คนโลกคนอยู่ในโลกนี้ชอบยุ่งชอบวุ่นวายเห็นไหม พอหยุดการทำสมาธิแป๊บเดียวออกไปยุ่งแล้ว นั่นให้สอนใจของเราว่า เราเป็นคนเราชอบยุ่งไหม ถามหัวใจเราอย่าไปถามคนอื่นคนอื่นไม่สสติไม่เรียบร้อยไม่เรียบง่าย ไม่ละเอียดก็ไม่เข้าใจหรอกว่า วุ่นวายเป็นยังไง นั่นสงบสุขเป็นยังไง สุขเป็นยังไงทุกข์เป็นยังไง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าให้ผู้ทำรู้เองเห็นเองเราทำแล้วเรารู้เราเห็นแล้วพยายาม เทียบใส่กันดู ร่ำรวยกับสวยงามกับ ลมหายใจเข้าออกอะไรมีความสุขกว่ากันเทียบทั้งสามอย่างใส่กันนะ ไปถามใจของเรานั่นแหละถามหัวใจของเราทำใจของเราให้รู้ให้ตื่นให้เบิกบานก็เป็นพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาพระพุทธเจ้าไปด้วย พระพุทธเจ้าอยู่ในใจของทุกคนทุกท่านทุกรูปตอนที่พระพุทธเจ้าจะเข้าปรินิพพาน นัดพระภิกษุสงฆ์สามเณรออกตนญาติโยมพุทธบริษัทมาเต็มไปหมดมาประชุมกัน ที่นี่พระสงฆ์มาทั้งหมด บางท่านบางรูปไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าจะประชุมอะไร ก็ยังข้องใจสงสัยอยู่ว่าพระพุทธเจ้าเรียกประชุมครั้งนี้อะไรเนาะทำไมพระสงฆ์ถึงมาเยอะ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ไม่ใช่น้อยๆนะสมัยครั้งพุทธกาลมีภิกษุณีด้วย นั่นอยู่ในป่าในดงเต็มพืชไปหมดเหลืองอลามไปหมด ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสปรารภขึ้นมา วันนี้เรามีความสำคัญที่จะปรารภแก่พุทธบริษัท ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็คืออีกภายในสามเดือนข้างหน้า เราตถาคตจะปรินิพพาน นั่น คือเราตถาคตปลงสังขารตามคำอาราธนาของ พญามารแล้ว นั่นผลสุดท้ายพญามารได้ชัยชนะสู้รบกับพระพุทธเจ้าวาระสุดท้ายนะ สาเหตุที่พระพุทธเจ้าจะได้เข้าปรินิพพานเข้าสู่ปรินิพพานก็คือพญามารไปอาราธนา พระพุทธเจ้าพเดียงให้พระอานนท์นิมนต์สามครั้งสี่ครั้งพระอานนท์ก็ไม่เข้าใจ ว่าพระพุทธเจ้าพเดียงทำอะไรพเดียงว่าถ้าหากไม่นิมนต์เราตถาคตเราตถาคตกับพญามารมาหลอยเอาเข้าข้างหลังมานิมนต์แล้วว่า พระพุทธเจ้าบำเพ็ญกุศลทานบารมีอะไรก็ได้มาหมดแล้วนานแล้ว ถ้าสังขารล่วงโรยไปแล้วควรจะเข้าสู่ปรินิพพานแล้วนั่น พระ พระพุทธเจ้าก็รับ พญามารเนี่ย <laughs> อายุสังขารแปดสิบปี พอดีพระสงฆ์ ผู้ที่ยังบวชใหม่ไม่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วใครน้อจะสอนเราร้องห่มร้องไห้กัน พระพุทธเจ้าจึงอธิบายเราตถาคตไม่ได้ไปไหนอยู่ในใจของพวกท่านพวกเธอพวกลูก พระธรรมวินัยเป็นครูของพวกเธอทั้งหลาย นั่นร้องห่มร้องไห้เสียใจว่าไม่มีใครสั่งสอน บวชเข้ามาใหม่ๆพระพุทธเจ้าจะเข้าปรินิพพานเข้าสู่ปรินิพพานแล้วใครจะสอนเนาะพระพุทธเจ้าเป็นแล้วนั่นพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนสอนให้พระภิกษุพุทธบริษัทสี่รับทราบ ว่าเราตถาคตไม่ได้ไปไหน นั่นก็แปลว่าพระหัวใจของพวกเรานั่นแหละ คำว่าแปลออกมาให้เป็นพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทำให้ใจของเรารู้ตื่นเบิกบาน นั่นไม่ใช่ หลวงพ่อโอ้อวดว่าตนเองเป็นพระพุทธเจ้า เอาคำสอนของพระเจ้ามาแปลให้เข้าใจว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราก็ทำให้ใจรู้รู้เราตื่นเราเบิกบาน เบิกบานคือไม่ยินดีกับรักโลภเอาตัวใหญ่ๆแค่นี้ ไม่อยากรักไม่อยากโลภแม้ก็ไม่รักไม่โลภ นั่น สวยงามก็ช่างเรื่องของโลกร่ำรวยก็ช่างเรื่องของโลก มันมีแต่หม้อนรกร่ำรวยมากับหม้อนรกสวยงามกับหม้อนรก ก็คนมาชอบ หึงกันหวงกันทะเลาะกันฆ่ากันตีกันจ้างฆ่าผัวจ้างฆ่าเมีย เพราะความหึงหวงเป็นมรกไหม ถามให้ใจรู้สิให้รู้ให้ตื่นให้เบิกบานสิถ้ารู้ตื่นแล้วเบิกบานแล้วนั่น จะว่าอะไรเป็นพระพุทธเจ้าคืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้รู้จุดนี้ ร่ำรวยก็เหมือนกันร่ำรวยมาแล้วมีคนมายืมยืมแล้วไม่เอามาคืนให้ฟ้องร้องกันฆ่ากันยิงกัน เพราะความร่ำรวยใช่ไหม นั่นอยากเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าไปพระนิพพานนะลูกหลานเร่งนะ ให้ศึกษา หลวงพ่อดีใจที่ลูกหลานมาสมัคร ตั้ง สี่ร้อยห้าร้อยเกือบจะหกร้อยแล้วนั่นอย่างน้อยที่สุดก็ได้ครึ่งหนึ่งนี่เห็นไหมมาอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วนี่ แล้วก็เมื่อมาแล้วอยากให้สนใจภาคปฏิบัติอยากให้เข้าใจคำว่าทำบุญกับทำทานทำบุญอาหารใจอยากให้เข้าใจว่ากายกับใจกายไม่ใช่ของเราเกิดแล้วแก่เก็บตายของคุณพ่อคุณแม่เกิดแล้วแก่เก็บตาย ใจไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายอยากให้ดูใจให้บุญใจ ให้ทำบุญให้ดูบุญ เห็นบุญเห็นใจเห็นสวรรค์ นั่น บุญเป็นยังไงสุข อารมณ์เดียวดูแต่ลมอย่างเดียวน่ะมีความสุข ถ้าไปดูร่ำรวยกับสวยงามมีความทุกข์ โดยเฉพาะปีนี้ออกตนญาติโยมญาติพี่น้องลูกหลานก็มาทำกุฏิแป๊บเดียวตั้งยี่สิบกว่าหลัง และก็ปฏิญาณตนแล้วต้องมาอยู่ทุกคืน อยากให้เน้นหนักเข้าไปอีกอยู่ในสัตสิกวันพระไม่นอน ไม่ได้ทุกวันก็วันพระไม่นอน วันธรรมดาไม่ถึงหกทุ่มไม่นอน ด่ามันลงไปด่ากิเลสอ่ะ มาทำอะไรมีกุฏิเล็กๆมาด่ากิเลส มาฆ่ากิเลสฆ่าไม่บาปคือฆ่ากิเลสเพราะไม่ใช่ปืนไม่ใช่มีดดาบ ไม่ใช่ค้อนทุบ ปัญญา เห็นไหมปัญญาฆ่ากิเลสกิเลสมันง่วงขี้เกียจไม่ต้องทำด่า ขี้เกียจไปไหนทำกุฏิอุตะทำกุฏิแล้ว <coughs> ลูกหลานเสียสละมาทำให้ เขียวค่ำเขียวคืนมาทำให้ นั่นปัญญาฆ่ากิเลสไม่ใช่แต่อ้อยแอะโอ้ยนอนจักน้อยก่อนต่อ วัดเพิ่งกันหน้ากุฏินี่ยาวบ่ <laughs> นั่นไงแต่เสริมกิเลสแล้วมาปลูกกิเลสมาฝังกิเลสให้เกิดขึ้น ไม่ใช่ที่ฆ่ากิเลสนี่เรามาทำเพื่อฆ่ากิเลสนะ <coughs> จึงไม่ทำหรูหราฟุ่มเฟือยเอาแบบเรียบง่าย ไม่ต้องกั้นเท่าไหร่เอาไว้โล่งๆลมพัดไปพัดมาไม่ง่วงเหงาหานอน จะได้เกรงกลัวละอายกันโอ้เหลียวไปกุฏินั่นเห็นนางขมอกแค่แม่บ่พูดบ่คุยกันดีใจ เป็นการเตือนกันตัว แต่คุณนั่นกุฏิสองคนนั่นคุยกันเว้ากันผู้นึง ตั้งสมาธิอยู่ด่าโลดเด้อ คืออีนางด่าโยมขึ้นนี่เด้ ว่าออกเสือดอกเขาจึงจักพวด พวกเจ้ามาคุยกันพวกเจ้ามาทำบาปตัวไปซะแม่ ผู้อื่นมานั่งสมาธินั่นนี่ก็เหมือนกันล่ะลูกหลานสร้างกุฏิให้มาทำสมาธิให้มาทำบุญพวกเจ้าจะมาทำบาปติ เตือนกันบ้างนะ ใครโมโหโทโสคนนั้นบาปเพิ่มเข้าไปอีก คนอื่นมาสอนดีๆจะมาหาว่าเขาไล่หนีอย่างโน้นอย่างนี้ ไล่กิเลสเป็นไรไปล่ะ โอ้มันบาปวิหลีตัวนี้กิเลสเป็นหัวใจตัวนี้ นั่นมีคนมาไล่ให้ดีแล้วช่วยกันดูแลนั่น ช่วยกันปกป้องปกปักรักษา ให้ดีให้งาม ให้พยายามเข้าไปนะ มีลูกมีหลานดีแล้วสนอกสนใจเงียบ นี่แสดงว่าพี่น้องครูบาอาจารย์ผู้มาเป็นผู้แนะนำสั่งสอนตักเตือนช่วยหลวงพ่อก็เข้มงวดกวดขันดีอยู่เข้าระเบียบดี รักษาได้ทุกศีลทุกสิ่งอย่างนี้ก็ นั่นหลานน้อยก็ยังบอกตรงๆร้อนเนี่ย <laughs> อดเอานะอดใจได้เป็นพระ ในกิเลสร้อนเป็นไรหรอกกายมันไม่ร้อนหรอกเวลาเขาเผาจะนองกองไฟไม่เห็นร้อนล่ะ หืม ตัวที่ใจมันไปว่ามันไม่ได้ร้อนด้วยแต่มันไปว่าเราร้อนเราร้อนนั่นผู้ว่าไม่ได้ร้อนผู้ร้อนไม่ได้ว่า ต้องแปลให้ออกนะใครเป็นผู้ร้อนใครเป็นผู้ว่า ไปว่าเฉยๆหรอใช่ที่จริงร่างกายมันจะร้อนเป็นไหมไม่มีใจหรออยู่ในหีบนั่นเวลาไปเยี่ยมศพนะ <coughs> สวดเสร็จน่นจับยัดเข้าเตาเราไม่เห็นร้อน ไม่เห็นร่องโฮโพสังกาอะไรเลยเงียบบ่ ตัวที่มันร้อนมันหนาวมันหนีแล้ว ตัวบอกว่าร้อนว่าหนาวไปแล้วใครจะไปเผาใจได้ ฮะ มีแต่ไฟมันนรกนะเผาใจให้บังคับให้ไปเกิดไปแก่เจ็บตายอีกนั่น พยากรรมนะใครสู้พยากรรมไม่ได้หรอกบังคับให้ใจไปได้นะ ถ้าใจไม่เคยเห็นหม้อนรกใจก็ไปไม่ถูกแล้ว นั่นใจต้องเคยดูแต่สวรรค์สวรรค์ในอกนรกในใจ ขอฝากไว้ให้เน้นหนักภาคปฏิบัติบูชา วันนี้ก็คงจะไปให้อะไรเยอะทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จลุล่วงไปทุกสิ่งทุกประการแล้ว เหลือแต่วันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันพระสงฆ์ เข้าพรรษาก็คือศาลาใหญ่อันดั้งเดิมภายใน อย่างผ้าน้ำผลวันนี้ก็ยกไปทางนู่นด้วย จะรวมกันไว้เพื่อจะ ทำสถานที่นั่นมันกว้างหน่อยที่หอฉัน <coughs> และอธิษฐานเข้าพรรษาสัมมาคารวะพระเจ้าประสงค์จะสัมมาคารวะ ครูบาอาจารย์ก็พรุ่งนี้ <coughs> นะเพราะฉะนั้นในฐานะวันนี้เราทำกิจกรรมต่างๆก็นานมาแล้วด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์มารวมกันแสดงออกซึ่งความปองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นบุญกุศลบุญกุศลบุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี่บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจงป้องปกป้องปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด อืมอปโลกนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะเคพันเตสังโฆชานาตุอายังปตมะภาโคเทระสะปาปุณติอวะเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะสมเนราจะขหัตถาจะยะธาสุขังปริปุญชันตุ
อืมสาธุนี่พระสงฆ์อปโลกนกรรมในฐานะที่ออกตนญาติโยมถวายเป็นสังฆทาน ถวายแล้วต้องพระสงฆ์ต้องทำพิธีอปโลกนกรรมภิกขุจะสมณเณรและจะคหัตถจะ ภิกขุทุกท่านทุกรูปมีส่วนได้เอาไปใช้ไปสอยได้ สามเณรทุกท่านทุกรูปเอาไปสิ่งของไปใช้ด้วย คฤหัสถ์ออกตนญาติโยมสิ่งไหนอันสมควรแจกคฤหัสถ์ก็ไปใช้ได้ ถ้าหากไม่ทำพิธีอปโลกนกรรมก็เป็นของสงฆ์ญาติโยมไปใช้ก็เป็นบาป เป็นบาปเพราะใช่ของสงฆ์นั่นแหละเรียกว่า ทำพิธีสังฆทานเป็นของยาก ถ้าสงฆ์ไม่ครบก็ทำไม่ได้ นั่น ดับต่อไปก็ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยธามณิโชติราโสยธา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
เมวาชันตุสัพพ โร
โค
โค เวนั
วินาสตุมาเต
ส ตุมาเต
ภวัตวันต
ภ วัตวัน
ระ โย
โย
สุข
โสเชี เท
ติคายุโก
คายุโก
ภ
ภ
วะ
วะอภิวา
อภิวา ทนาสี
เส เล
ลิส
สเนจังวุธาปัจจาย
เนจังวุธาป จาย โน
โนจัต
จัตตารโอ
ตารโอ ธร
ธรรมาวั
รมาวั
ตันติอายุวันโน
ฏันติ โยวันโน
สุขั
สุขั
ง
ง ภา
ภาลัง
ยัญจากโดาเกนาเดนาสังฆเมโสปฏิติตา
สังคัมหิสุปฏิติตั นติการตังหิตายาสาทานาโส
เดการตังหิตายาสาทานาโส
ปกปติโส
ปกปติ โส
ยาจิธัมโมจะอายังนิตาสิโต
ยาติธัมโมจายังนิทัสสิโต
เปตานาปูชาจักตาอุราลา บาลัญจะภิกขุนังอนุปดินนังโตมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
เลดะดันติสะปัญญา
วาดัญญูวิตมัจฉลานกาเลนะดินนังอริเยโส อุชุภูเตสุตานิโส เวปัสสนมนาตัสสะวิปุลาหนติดาคินา เยตถาอนุโมทันติวยาวัจจังกโรติวา นาเตนะดาคินาโอนาเตปิปุญญาสะภะคิโน ตัสสมาดาเดอปติวานาจิตโตยะถาดินังมหาปลัง ปุญญาริปรโรกัสมิงปฏิทาหนติ ปานินันติ
ภวะโตสัพพมังคารัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสทิ ภวันตุเต
กิจกรรมพรุ่งนี้ก็เหมือนที่ผ่านมา พรุ่งนี้ถ้าออกตนญาติโยมไม่เยอะก็บิณฑบาตภายในหอฉัน หลังจากพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษาแล้วก็จะได้บิณฑบาตข้างนอก เออจงรับทราบตามนี้ไม่ต้องเคลื่อนมาที่นี่อีกแล้วแต่เป็นตอนเย็นก็มีสวดพุทธมนต์อยู่ที่เดิมที่นี่อาจจะ สวด พระธรรมจักรกับ ในพรรษานี้อาจจะตลอดพรรษา เฉพาะตอนเย็นส่วนตอนเช้ามีพระสงฆ์อยากจะ พาพระใหม่ทำวัด เช้าเสียบ้างเพราะพระใหม่ไม่ชอบตื่น ก็ไม่เป็นไรทำได้ ออกมาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาต่อถึงกับสว่างก็ได้ เออถ้าไม่มีกิจกรรมอะไรอีกก็เลิกกัน เลิกกันแล้วก็เลิกกันนะไม่ไปกวนหลวงพ่ออีกนะ หรืออยากให้หลวงพ่อตายแล้วเต นี่วันหลวงพ่อพักผ่อนพักผ่อนไปเฝ้าอยู่หันน้ำพระท่านได้สันตั้งแต่เช้า เอาพร้อมกันไหว้พระอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ วาคาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังอามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังอามามิ
นั่งนั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อน พวกเรากราบ